คำเตือน คลิปนี้ทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น เงินน้อยใช้น้อยอย่างประหยัด เงินหนาถ้าอยากสนุกก็เข้ามา ดูคลิปแล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กันด้วยนะครับ ด้วยความหวังดีจากเซียนนอเกาะตะข่าย สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่ lsm เก้าสิบเก้า เหมือนเดิมนะครับ อยู่ในโหมดของเกมยิงปลาครับ แล้วเข้ามาที่ค่ายเกม spadegaming ครับ ก็จะเจอประมงศึกครับ หรือ Fishing War นะครับ งบผม หนึ่งพัน บาท ผมก็จะไปที่ห้องจูเนียร์ครับ ห้องต่ำสุดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ถึง สิบ บาทนะครับ กระสุนต่อหนึ่งนัดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ก็คือ สิบ สตางค์นะครับ เนี่ยเราลดดิของผมอยู่มุมขวานี่ล่างนะ คัดจมูกนิดหน่อยครับขอโทษที
อายุเกิดปล่อยความพิโรธของเจ้า
นะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง ครับ คือ สิบ สตางค์ ผมขอล็อกเป้าหมายนะ เอ้า ไป
เจ้าคู่ควร
อ่า นี่ เราแท็กติกเราแบบนี้ครับ ขอโทษทีครับ วันนี้ผมจะเป็นหวัดมานิดหน่อย
สายฟ้าเจ้าลงมา
ไม่เป็นไรครับ มานิดหน่อย อ่า สองร้อยสี่สิบ วู้ ว้าว มา ว้าวเลยนะ และเราก็ลดลงนะ ลดลงไป ยิงไปหนึ่งบาทครับ ยิงไปครับ หนึ่งบาท
อายุเกอร์โปรดปล่อยความพิโรธของเจ้า
อืม ได้แล้วนะ โห ฟรีแปดสิบกระสุนเนาะปูนี่จะได้เท่าไหร่นะปู โอ้โห ยิงเขาตายเขายากอ่ะ
ควรได้รับควรได้รับ
ห้าบาทครับ นี่ครับ แท็กติกของเราครับ สอน อื้อหือ ห้าห้ายี่ห้า สองร้อยห้าสิบ โอเคครับ ไม่เป็นไร และเราก็ลดกระสุนลงมาครับ
เจ้าคู่ควร
แหมเกือบไปโดน เกือบเรา เกือบเรา เกือบเป็นของเรานะ เกือบเป็นของเรา ไม่เป็นไรครับ โอ้โห แปดสิบสี่บาทนะ ตัวแค่นั้น หาทองครับ หาบาท ไอ้หัวโต โอ้โห ร้อยแปดสิบบาท
อายุเกอร์ปลดปล่อยความพิโรธของเจ้า
อ่ามาครับ มาครับ มาครับ ห้าสิบครับ ห้าสิบฟรี ห้าสิบ ไปครับ หมดแล้วครับ ได้เจ็ดสิบห้าบาท อืม ค่อยชั่วครับ ไปแล้วครับ สี่ร้อยแล้วนะ จะหยุดก็ได้นะครับ จะหยุดก็ได้ หรือใครอยากจะไปต่อก็ไปนะครับ อันนี้ผมไปต่ออีกนิดนึงนะ ขอสักห้าร้อยนะวันเนี้ย โอ้โห ไม่ได้แล้ว ผมไม่เอาแล้ว ตรงนี้ผมขอถอนดีกว่านะ สี่ร้อย ก็โอเคแล้วนะครับ สำหรับวันนี้ กดถูกใจกด ซับสไครบ์ ให้กันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับ ว่ามีอะไรให้ดูกันนะครับ วันนี้ผมต้องลาไปก่อนนะครับ ผมไปถอนนะ สี่ร้อยสามสิบบาท <laughs> โอเคครับ สวัสดีนะครับ วันนี้สวัสดีครับ